กล้องกล้อง หนึ่ง สองสาม
โอ้ น่ารักไหมครับ
เมื่อกี้คือท่าอะไรยุงกัดหรือมดกัดครับ
เอ่อโอเคครับผม แล้วก็ผมกับพี่คุณเตรียมเกมอันหนึ่งมาให้ครับ
ไปฮะ อ่ามา
เกมครับผม
เกม
โอ้ ดังกว่านี้ โอ้เดี๋ยวผมกรี๊ดด้วยนะ ตรงนี้ก็กรี๊ดนะเนี่ยต้องกรี๊ดเลยคนใส่เสื้อสีชมพูต้องกรี๊ดนะครับกรี๊ดเลย คนนี้ใส่ให้พี่กินแอนก็กรี๊ดนะครับผมกรี๊ดเลยนะครับโอเค คนนี้ดอกทานตะวันกรี๊ดครับ โอเค
แบมแบม
เริ่มไปนะครับ
ที่น่าขำก็คือ
ครับผม
ศิลปินคนอื่นเขาไม่รู้ครับว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่
ใช่ครับผม
เขาจะคิดว่าพวกเราดังมากๆทำอะไรก็กรี๊ดทำอะไรก็กรี๊ด
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยครับก็
ขอบคุณมากนะครับเจ็บคอไหมครับเนี่ย
วันนี้ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับชาวไทยทุกๆของทุกๆวงนะครับทุกๆคนที่นี่เลยที่ แสดงมารยาทอันงดงามของคนไทยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
นะฮะงั้น ไปเวทีอื่นต่อ
เวทีอื่นต่อ
พวกเราไปแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้ไม่เคยรู้สึกดีตั้งแต่เป็นคนไทยเลย